สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการ เชื่อมพลาสติกนะครับ หรือปะพลาสติกนะครับ ก็ เขาแตกนะครับ นี่ครับแตกเยอะขนาดนี้เลยนะครับ เราก็จะเชื่อมด้วย ผงซักฟอกนะครับ กาวร้อนครับ นี่ครับก็ถ้าแตกอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าน้ำเขาก็จะไหลออกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเชื่อมกันนะครับ ครับขั้นแรกนะครับ เราก็ใช้ ผงซักฟอกนะครับ หยอดไปเลยนะครับ ครับจากนั้นก็ใช้กาวหยอดไปเลยนะครับ ที่ใช้ผงซักฟอกด้วยครับ เพราะเพื่อยึดนะครับ ถ้ากาวร้อนเราอย่างเดียวก็ไม่สามารถเกาะได้นะครับ นะครับก็แตกเยอะมากนะครับ
เรากินหมดถ้วยแล้ว เรากินหมดถ้วยแล้ว
นี่ครับหยอดแบบนี้นะครับ ก็รอให้เขาแห้งก่อนครับ ค่อยไล่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็ปะ เรียบร้อยนะครับ ก็แข็งนะครับ ถ้าเราจะใช้แต่กาวร้อนอย่างเดียวก็ ไม่ติดนะครับ ก็ อาจจะใช้เป็นแป้งก็ได้นะครับ แต่ว่าผงซักฟอกก็มี ความทนทานมากกว่านะครับ ครับจากนั้นเราก็เอากระดาษทรายมาขัดก็ได้ครับ หรือใครจะไม่ขัดก็ แล้วแต่นะครับ แค่นี้ก็เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ดูนะครับ นี่นะครับ แข็งมากนะครับ ก็เอาพอกไว้แบบนี้เลยนะครับ เพราะก็ไม่มีผลนะครับ นี่ครับเราก็ใส่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับ นี่นะครับก็ไม่รั่วนะครับ หลังจากที่เราใช้ผงซักฟอกนะครับกับ กาวร้อนนะครับ ติดเป็นการปะ ถังพลาสติกนะครับ ที่รั่วแตกนะครับ ก็ได้ผลนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ